เส้นทางสายชนบท ระหว่างอำเภอแจ้ห่มมุ่งหน้าสู่ ตำบลเมืองมาย ทางรถละ รถละ เลาะ ทิวเขาสองข้างทางเป็นป่าไม้เคี้ยวคดรถเลี้ยว คดเคี้ยวเลี้ยวรถไปตาม ไหล่เขา เป็นธรรมชาติที่งดงาม บรรยากาศในช่วงหน้าแล้ง ใบไม้จะร่วงลงมาลมพัดใบไม้ร่วงลงมา วันนี้กำลังจะเดินทางไป ยังอำเภอ งาว เส้นทางนี้ไปถึงอำเภองาวได้ไปอำเภอวังไปอำเภอ เมืองได้ ข้ามระหว่างอำเภอแจ้ห่มไปเนาะ เป็นเส้นทางที่ ล่น ระยะทางไป เกือบ100 กิโล ถ้าเราย้อนเข้าในเมืองแล้วตีขึ้นมาก็ประมาณ เป็น100 กิโลนะ อันนี้ทางนี้โค้งหักศอก โค้งหักศอกแล้วก็ขึ้นเขา ชุบหักกลับหลังหันนะ เส้นนี้ก็เคยถ่ายให้ ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน หลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่า คนละบรรยากาศ วันนี้มาบรรยากาศอย่างนี้ตอนช่วงเที่ยง เที่ยงก็ จะเห็นแสงแดดส่องออกมากระทบกับ ต้นไม้มีเงาลงมาบ้าง ถ้าช่วงเช้าช่วงตอนเย็นก็อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ อันนี้เงาจะลงตรงๆก็จะมองเห็นถนนได้ชัดเจนนะ นี่เข้าเขตตำบลเมืองมายแล้ว ตำบลเมืองมายอำเภอแจ้ห่ม หลังจากผ่านตำบลเมืองมายก็จะไป บ้านเมืองมายเข้าเขตอำเภอเมือง ก็จะพบกับก่อนถึงนั้นก็จะเป็น เขื่อนกิ่วลม เขื่อนกิ่วลม แต่นี้เราจะไม่เข้าเขื่อนแล้วเพราะเขื่อนก็ไปหลายครั้งแล้วกัน ตรงนี้จะเห็นเป็นจุดชมวิวตรงนี้เนาะ จุดชมธรรมชาติทีนี้ก็เคยถ่ายให้ดูหลายครั้งแล้วนะ มองลงไปจะเห็นเป็นวิวสวยแต่วันนี้ จะเห็นเป็นหมอกควัน หมอกควัน ตอนนี้ทางจะลงเขาแล้ว ลงเขาไปเรื่อยๆ ด้านขวามือจะมีเป็น จุดชมวิวขึ้นไปข้างบนนู้นเป็นหอคอยชมวิวที่มองเห็นบรรยากาศได้โดยรอบ 360 องศา แต่บรรยากาศช่วงนี้จะมีเป็นหมอกควันเยอะ ทางลงเขาแล้ว ลงเขานี่ร่องรอยใครเลยโค้ง รอยรถเลยโค้ง ถ้าคนที่ไม่คุ้นเคยไม่ชำนาญทางก็ ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะขับด้วยความ เร็วต่ำๆ ใช้เกียร์ต่ำอย่างเดียวเลยครับลงเขาเนี่ย ถ้าเกียร์สูงแล้ว รถมันจะวิ่งเร็ว เราไม่สามารถควบคุมรถได้นะ ต้องให้มันไหลลงค่อยๆไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนครับ สามารถควบคุมได้ก็ปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ทุกชีวิตปลอดภัยด้วยความไม่ประมาท ตอนนี้ก็ลงสู่พื้นราบแล้ว ลงสู่พื้นราบ ก็ติดตามกันต่อไปนะว่า คลิปต่อไปจะเป็นอะไรหลวงปู่ไปไหน ต้องถ้าดูคลิปของหลวงปู่แล้วก็ดูไล่ไปแต่ละคลิปเนาะก่อนหน้านะก่อนหน้าก่อนหลัง ต้องดูคลิปก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปหลังคลิปท้ายๆคลิปล่าสุดก็ดูทีหลังเนาะจะได้รู้เรื่องว่าเรื่องราวนั้นหลวงปู่จะ ถ่ายเป็นลักษณะคล้ายๆกับต่อเนื่องเหมือนกัน ต่อเนื่องเป็นวันๆเป็นเวลาไป เวลาเช้าถ่ายที่ไหนเป็นยังไงตอนสายตอนเที่ยงเป็นยังไงเนาะ มันก็จะเดินไปตามเวลาของแต่ละในแต่ละวันนะ คลิปนั้นก็จะ สามารถดูได้ เรื่องได้ราวขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็ดูตอนนี้บนถนนนี้ แล้วหลวงปู่จะไปทางไหนแล้วจะมีคลิปอะไรให้ดูในโอกาสต่อไปนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วต้องรอดูในคลิปต่อไป เดี๋ยวตอนนี้จะใกล้ถึงบ้านหมู่บ้านแล้ว ทีนี้แถวนี้เมื่อก่อน เมื่อ6 ปีที่แล้วนะหลวงปู่มาอยู่จำพรรษาที่วัดข้างในนี้ครับ จากแยกตรงนี้ไปอีก20 กิโลเมตร ซ้ายมือนะแต่หลวงปู่ไม่ไปแล้ว อยู่ที่นู้นที่ธุรกันดารชื่อว่า วัดนางาม วัดนางามตำบลเมืองมายอำเภอแจ้ห่มเคยไปอยู่ที่นี่ แล้วก็ข้างหน้าโน้นเป็นแหล่ง เรียนรู้ทางธรรมชาติ หิน ซากหินแอมโมไนต์240 ล้านปีนะความเก่าแก่ของหินนั้น240 ล้านปีนะไม่ใช่200ธรรมดานะล้านปีอีกทีอีกครั้งหนึ่ง240 ล้านปี เป็นซากหอยแอมโมไนต์อยู่ด้านหน้าเนี่ยข้างในนู้นจะมีทางเลี้ยวเข้าไปนะ ก็ เข้าไปดูได้พิมพ์ดูได้เลยครับซากหิน แอมโมไนต์ตำบลเมืองมายแจ้ห่มลำปางก็จะขึ้นมาในเห็นในคลิป หลวงปู่เคยถ่ายทำไว้ตอนนั้น ซากหินแอมโมไนต์240 ล้านปี ตำบลเมืองมาย แจ้ห่มลำปาง ก็มีอยู่หลายหลายที่ในประเทศไทยนะแต่ที่นี่ที่ตำบลเมืองมายนี่ นานเก่าแก่240 ล้านปี ก็เล่าเรื่องให้ฟัง <laughs> ด้านขวามือเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองมาย ด้านซ้ายมือเป็นบ้านไผ่แพะ พื้นที่แถวนี้เป็นป่าไม้ ทำการเกษตรกันนะอาชีพส่วนมากก็เป็นการเกษตร อย่างอื่นก็ทำอะไรไม่ได้ ปลูกพืชปลูกผักทำการเกษตร การเกษตรต้องอาศัยน้ำอย่างเดียว ถ้าไม่มีน้ำ เอ้ยหมาตรงนี้มีหมาหนึ่งตัวนี่หนึ่งตัว วิ่งตัดหน้ารถรถชน ต้องใส่น้ำฝนอย่างเดียวนะทำการเกษตรถ้าไม่มีน้ำนี่พืชก็ไม่เจริญงอกงาม ผลผลิตก็จะไม่ได้ดีนะครับ ดังนั้นต้อง ปีหนึ่งก็ปลูกได้ครั้งเดียวรอน้ำฝนอย่างเดียวถ้าฝนตกลงมาก็ปลูกได้เลย ปลูกถั่วปลูกข้าวโพด ที่ลุ่มๆที่มีน้ำขังก็ปลูกข้าวได้ ครับมาถึงจุดนี้ด้านซ้ายมือนู้นจะมี รอยพระพุทธบาทเกือกแก้วห้วยเตียง มีทั้งหมด5 รอยนะเดินเป็นรอยที่เดินข้ามน้ำซึ่งก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้เนาะ พิมพ์ไปเลยครับรอยพระพุทธบาทเกือกแก้วห้วยเตียง ห้วยเตียง รอยพระพุทธบาทเกือกแก้วห้วยเตียงเป็นรอยเหมือนใส่รองเท้าเนาะ เป็นรอยใส่รองเท้าเป็นเกือกเป็นแก้ว ห้วยเตียง ด้านขวามือเป็นถ้ำเล็กๆถ้ำที่ มีประตูเข้าได้ถึง3 ทางด้วยกัน เข้าไปในนั้น เคยมีพระไปอยู่จำพรรษาอยู่นั้น เสร็จแล้วก็ หายไป หายไปไม่เจอเห็นไม่เจอท่านเลย2 รูปด้วยกันไปแต่ละรูปมาคนละเวลากัน อีกรูปหนึ่งไปอยู่ก่อนแล้วก็หายไปแต่อีกรูปหลังไปอยู่ครั้งเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็ หายไปอีก ตอนนี้ก็เลย ไม่ทราบ ท่านไปทางไหน น่าจะหายสาบสูญไปแล้วนะครับ แล้วก็ ระหว่างทางก็เล่าเรื่องให้ฟังประมาณนี้ก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่ติดตามชมในคลิปต่อไปขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับรู้รับชมรับทราบเรื่องราว ต่างๆที่หลวงปู่ได้ท้าทายไว้ดูนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ก็ ต้อง อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งกับ นานสายัน <laughs> ที่บริการ หลวงปู่ไปในทุกๆที่ครับวันนี้ก็ได้รับบริการพี่นานสายันไปอีกแล้วครับ ก็มากับพระ มากับพระพระคุ้มครอง อยู่ที่ไหนก็สุขใจ อยู่ใกล้พระมีความสุข โมทนาสาธุ